สวัสดีค่ะ พบกับ Story About Me กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ป๊อปก็จะพาทุกคนไปเที่ยวเชียงใหม่กันนะคะ แต่บอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยป๊อปจะ insert บรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกันว่าเชียงใหม่ในหน้าหนาวเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็ไปติดตามกันนะคะว่าทริปนี้เนี่ยมาเชียงใหม่ไปไหนกันบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ ที่แรกที่ป๊อปจะพาทุกคนมาเลยนะคะ ก็คือร้านขนมหวานช้างม้อยเองค่ะ ร้านขนมหวานเนี่ยเวลามาเนี่ยก็คืออยากให้ทุกคนคิดก่อนนะคะ ว่าจะกินอะไรกันบ้าง เพราะว่าขนมหวานเขาเยอะมากเลยนะคะ ป๊อปเองก็มายืนค้างอยู่เหมือนกันนะว่าจะกินอะไรดี ส่วนรสชาติขนมหวานเนี่ยก็คือไม่เลี่ยนเลยนะคะ ก็คือถ้าใครมาเชียงใหม่เนี่ยก็คืออยากให้มาลองร้านนี้เลยนะคะ ร้านขนมหวานช้างม้อยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะไปที่แม่กำปองกันนะคะทุกคน แต่ว่าก่อนจะขึ้นแม่กำปองเนี่ยตอนนี้ก็เวลาประมาณแปดโมงเช้านะคะ ก็เลยแวะทานอาหาร เช้ากันก่อนนะคะ ที่ร้านอาหารปางร่มนะคะ ทุกคนบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็อากาศที่เชียงใหม่ก็กำลังเย็นแบบนี้ ตอนเช้าๆแบบนี้ก็คือฟินสุดๆไปเลยนะคะ ทุกคน เนี่ยเดี๋ยวป๊อปจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ คือร้านอาหารเขาสวยมาก ถ่ายรูปออกมาก็คือแบบดีดีไปหมดจริงๆทุกคน แล้วก็แสงตอนเช้านี้ก็คือแบบว่า สุด จริง ไปดูกันเลยค่ะทุกคน โอ้ อากาศเย็นมากทุกคน ว้า ก็หลังจากที่เราทานข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินทางขึ้นไปยังแม่กำปองกันต่อเลยนะคะ ตอนนี้ป๊อปก็มาถึงโฮมสเตย์ที่จองไว้แล้วนะคะ ก็คือบ้านเอื้องดอยนั่นเองนะคะ มาป๊อปก็จะมารีวิวห้องนอนที่ป๊อปนอนนะคะ แต่ว่าอันนี้ป๊อปนอนกันสามคนนะคะ ก็เลยมีเตียงเสริมด้วยนะ นี่ เป็นไงทุกคน อืม ก็มาที่ห้องน้ำกันต่อเลยนะคะ ห้องน้ำนี่คือกว้างมากเลยนะคะทุกคน ก็คือเขามีทางบ้านนี่ก็คือมีน้ำอุ่นให้เรียบร้อยเลยนะคะ เพราะว่าอากาศข้างบนแม่กำปองนี่คืออากาศเย็นมากๆเลยนะคะ ก็จะบอกว่าโฮมสเตย์ที่ป๊อปพักนะคะ ก็ไม่ห่างไกลจากหมู่บ้านแม่กำปองเท่าไหร่นะคะ ก็เลยเดินจากบ้านพักเนี่ยขึ้นไปยังหมู่บ้านได้เลยนะคะ
ฮ่า เย็นไหม ไม่เย็น นิด ๆ เย็นนิด ๆ
ตอนนี้นะคะป๊อปก็เดินมาถึงจุดไฮไลท์ของแม่กำปองนะคะ ที่ทุกคนก็จะต้องมาเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือร้านไส้อั่วแม่นิ่มนะคะ ก็คืออร่อยมากๆเลยนะคะ ทุกคนใครมานี่ก็คือต้องลองร้านนี้จริงๆเนาะแล้วก็มีอาหารเมืองด้วยนะคะ ทุกคนเออนะ ตอนนี้นะคะป๊อปก็จะไปแม่ลายนะคะ ซึ่งก็ต้องเช่ารถชาวบ้านขึ้นไปต่อนะคะ ซึ่งแม่ลายเนี่ยก็อยู่ไม่ห่างจากแม่กำปองมากนะคะ ป๊อปก็เหมารถชาวบ้านไปเนี่ยห้าร้อยบาทนะคะ แล้วก็ไม่จำกัดเวลาด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านดีใจแอนคาเฟ่นะคะ เป็นร้านคาเฟ่บนต้นไม้ที่วิวสวยมากๆเลยนะคะ บรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะคะทุกคน นี่เป็นไง คือร้านเนี่ยอยู่บนภูเขาแบบมองลงไปแล้วคือสวยมาก คือเหมือนแบบ refresh ปอดสุดๆเลยนะคะทุกคน อ้อ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ร้านนี้เนี่ยรายได้ส่วนหนึ่งนะคะ เขาก็จะนำไปพัฒนาชุมชนบนดอยด้วยนะคะ ก็ใครไปก็อุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะป๊อปก็มาแวะอีกร้านหนึ่งนะคะ ชื่อร้านว่าอุตสาชงคาเฟ่นะคะ ค่ะ ทางร้านก็เปิด เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็นทุกวันนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยป๊อปชอบร้านนี้นะคะ ชอบทั้งบรรยากาศของร้าน เมนูขนมต่างๆก็คือประทับใจมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครมาเที่ยวที่นี่ก็แนะนำร้านนี้เลยนะคะ
เต็มหน้าคุณป้าเลย เอเลี่ยน
ค่ะ ก็หลังจากที่ป๊อปกินหมูกระทะที่บ้านพักเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็คือป๊อปไม่ได้ถ่ายมานะคะ ก็คือหิวมากๆก็เลยไม่ได้ถ่ายเก็บไว้นะคะ ตอนนี้ป๊อปก็มาเดิน ตลาดตอนกลางคืนกันต่อนะคะ ซึ่งตอนนี้ป๊อปก็อยู่ที่แมวดอยแกลเลอรี่นะคะ ซึ่งเป็นร้าน ทำงาน handmade นะคะ น่ารักมากๆเลยนะทุกคน ค่ะ ก็ตอนออกจากร้านนะคะ ก็ไปสอยหมวกไหมพรมน้องแมวเอามาอันหนึ่งด้วยนะทุกคน <laughs> นี่อันนี้ป๊อปก็ซื้อไส้ย่างมากินนะคะทุกคน แล้วก็นี่คือไข่ปาล์มนะคะ ทุกคนเป็นเหมือนแบบไข่ย่างนะทุกคน คือหอมมากๆ คือใครมา แม่กำปองนะคะ ก็คือต้องมากินเมนูนี้เลยนะคะ ไข่ปาล์มนะทุกคน อืม นี่ไปดูวิธีทำเขากันเลยค่ะ ค่ะ ก็ทริปเชียงใหม่นี้ยังไม่จบนะคะ ฝากทุกคนติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็คลิปนี้ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ